เปิดเพลงอยู่นะ
โหไปที่ไหนละ
แล้วคนเดียวเลยอะ
อ่ะเต้นเลย
ดีนะมีเวลาไลฟ์สดนะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
ต้องครึ่งชั่วโมง
เวลาไปตรงนู้นแล้วค่อยค่อยถ่ายเรื่อยๆเออนี่ให้ไปถึงตรงนู้นหน่อย อ่านั่นเดินมาเดินมาเรื่อย
ของผมมันติดลิขสิทธิ์เพลงผมต้องตัดออกก่อนเป็นนะครับ ก็ ส่วนหนึ่งก็ไปลงเพจเอาลง
ๆโหไปเลยดิโหไปเรื่อยๆ โหดิ ยายปูเคยเก่งอะโหอะ
แล้วมันเพลงที่พูด จะลำยังไงอะ
ตอนนี้ผมจ้องคนโสดอย่างเดียวนะครับช่องผมจ้องคนโสดอย่างเดียวเลย อ้าว อ้าวความลับแตกซะแล้ว สกัดดาวรุ่งซะแล้ว
เดี๋ยวจะมองต้องใส่ซองให้ด้วยนะ
อันนี้โชเฟอร์คนเมื่อคืนนะครับอย่าจำผิดนะครับไม่ใช่ อย่าหลงนะครับ อันนี้เจ้าโชเฟอร์คนเมื่อคืนเนอะคนเก่าคนเดิมนี่แหละ
ถ่ายงามเด้อ
กล้องไอ้ถ่ายมาจอยทุกคน กล้องไอ้ถ่ายมาจอยเบิด
กษัตริย์กษัตริย์ก็ว่าก็ไม่จิ้มแก้ว
จอยหมดเหลือแต่อวบอ่ะ
ไม่มาเติมให้จอยเลยนะคะ มาจิ้มแก้ว
เป็นงานแต่งแบบเรียบๆนะครับเนาะงานแต่งครับ
น่ารักนะคะหมูกรอบก็น่ารักนะคะ
อันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ครับบัตรประชาชนชัดๆคู่หน้าครับ อันนี้พี่สาวใหญ่นะครับสองคนเนาะ มูนี่ช่องบ่าวเพชรกับขออนุญาตสลับนะครับภาษากลางแน่นะครับสื่อแล้วก็ภาษาพื้นบ้านทั้งผมเนาะ ข้างหลังจะเป็นนะครับ ขบวน ฝั่งเจ้าสาวมาร่วม โอเคครับเดี๋ยวมันมีเสียงเพลงนะขออนุญาตนะครับไปเป็นพักๆ
ไม่ออก
ครับตอนนี้ สามโมงสามสิบหกเหลือสามนะครับ ครับ ใกล้อีกนิดหนึ่งนะ ไหนๆก็รอคอยแล้วนะครับก็เอาตามฤกษ์งามยามดี
ไหนๆเราก็รอมาทั้งชีวิตแล้วล่ะรออีกหน่อย
ของวันพระพฤหัสนะครับก็นิดเดียวนะครับรอคอยได้
อาเจ้าบ่าวยิ้มหน่อย เป๊ปซี่หน่อยเอ
นะเอ้าจะถ่ายรูปถ่ายรูปหรือยังไงก็ว่ากันไปก่อนเขาเรียกว่าฆ่าเวลานะครับ
อ
เอ่อเต้นไปด้วยอะไรไปด้วยก็เดี๋ยวดีไปหมดแล้วนะ สาว ในเวลาสามโมงสามสิบเก้านาทีบัดนี้ได้เลิกงามยามดีแล้วฉะนั้นทางผู้หลักผู้ใหญ่ของฝ่ายเจ้าสาวจึงขอกราบเรียนเชิญ ผู้หลักผู้ใหญ่ของฝ่ายเจ้าบ่าวพร้อมด้วยคณะท่านเจ้าบ่าวและขบวนขันหมากเข้าสู่บ้านเจ้าสาวณเจ้าข้าประทัดโจทย์ ครับเข้ามาเรื่อยๆครับ แค่นี้รู้กันเนี่ย ผู้ใหญ่กับนายประตูนี่รู้กันเนี่ยแป๊บเดียวคุยคำเดียวเปิดประตูเลยพวกเนี่ย ไอ้นี่หน้าคล้ายๆกันด้วยอีกต่างหากอ้าว อ้าวเชิญครับผู้ใหญ่ เชิญขึ้นไปเลยครับ อ้าว <laughs> อ้าวผู้ใหญ่ขึ้นก่อนอ้าว ขันหมากทั้งสี่ครับเข้ามาเลยครับ ขันหมากทั้งสี่เตรียมเข้ามาเลยครับอ้าวเจ้าบ่าวเข้าไปนั่งตรงนู้นก่อน ไปยืนตรงนู้นก่อนเดี๋ยวพวกชนล้ม <laughs> อ้าวส่งเข้าไป ข้างในช่วยรับด้วย โอ้ยเพลงก็มันไอ้คนก็ส่งเรื่อย
เออเพราะอย่างนี้อย่างนี้แหละครับ
ๆอ่ะส่งมาเรื่อยๆครับ